ก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ เพิ่งกินน้ำมา วันนี้ก็เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ5 โมงนะครับผม วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ 19 พฤษภาคมนะครับ พุทธศักราช 2558 นะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะกำลังเข้าสู่อาเซียนครับ วันนี้เพิ่งกลับมาหยกๆเปลี่ยนชุดเสร็จเองนะครับผม ซึ่ง ผมอัดคลิปนี้ได้สักพักหนึ่งเลยครับ เพราะว่าผมจะ ไป ขอโทษครับ เรื่องนี้ผมจะไม่บอกครับ กินข้าวก็ได้ผมบอก โอเค นะครับผม วันนี้ฝากด้วย นะครับ ผม คือ AN Gamer นะครับ ขอโทษนะครับที่ลืมแนะนำตัว ชื่อนี้อยากถามว่าใครเป็นคนคิดให้ ผมเองนะครับ และถ้าอยากถามว่าทำไม ชื่อเกมเมอร์ แล้วทำไมอัดแต่มายากล มันเป็นยามว่างครับผม นะครับ และเกมเมอร์จะทำอะไรก็ได้ ซึ่งสัก อีกน่าจะประมาณเดือนกรกฎาคม เอ้ย มิถุนาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะเริ่มอัพเกมกันแล้วนะครับ ซึ่งเกมที่ผมจะอัดนี้ก็ไม่ได้ เสียบไมค์นะ ดูภาพกันไปอ่านกัน นะครับผม ซึ่งก็ต้องขออภัยกันอย่างยิ่ง นะครับผม ถ้าวันหลังผมมีไมค์นะครับ ผมจะมาอัดให้ทุกคนดูเลย ดูกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ อย่าลืมติดตามผมนะฮะ AN Gamer ฮะ อ๋อ ผมอัพเพิ่งไปอีกคลิปหนึ่งเองฮะ ใส่เสื้อบอลคนละแบบกันนะ ชื่อคลิปว่าเล่นกันไป นะครับ ลองพิมพ์ไปดูนะครับ แล้วก็ เลื่อนเข้าไปฮะ กดที่ชื่อผม นะครับ ไม่ต้องกดที่ชื่อผมก็ได้ครับ ฝากกดติดตาม นะครับผม ซึ่ง วันนี้ก็ต้องขอ พูดแต่เพียงเท่านี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไม่จบนะครับ โอเคครับ ว่างๆผมจะอัดเกมให้ดูนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็ บ๊ายบายครับ